สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับก็จะมาแนะนำนะครับ สูตรบำรุงนะครับบำรุงมันอายุ 5 เดือนนะครับผมบำรุงมันอายุ 5 เดือนนะครับ มันเริ่มย่างอายุ 5 เดือนแล้วนะครับผมเฮ็ดจังไดนะครับ มันอายุ 5 เดือนเนี่ย เขาจะบำรุงดูแลรักษาแบบใด มันอายุ5 เดือนเนี่ยเริ่มใหญ่แล้วเด้พี่น้อง เริ่มใหญ่นะครับ แล้วก็การใส่ปุ๋ยนี่ ยากลำบากอยู่เด้ นะครับผม สัดส่วนใหญ่นะครับจะ เน้นนะครับจะเน้นเป็นปุ๋ยเกล็ดหรือปุ๋ยน้ำนะครับ ถ้ามันอายุ5 เดือนแล้ว แต่ใส่ปุ๋ยเม็ดก็ใส่ได้คือกันนะครับผมใส่ปุ๋ยเม็ดนี่ก็ใส่ได้คือกัน สามารถหยอดได้คือกันนะครับผม แต่ว่านะครับ สูตรของผมสูตรนี้นะครับ ผมจะแนะนำให้เป็นปุ๋ยน้ำหรือเป็นฮอร์โมนน้ำซะส่วนใหญ่นะครับผม เป็นปุ๋ยน้ำฮอร์โมนน้ำเนี่ย มันจะใส่ง่าย นะครับ แต่ถ้าเป็นฮอร์โมนน้ำหรือเป็นปุ๋ยน้ำเนี่ยเราต้องฉีดทุก 15 วันนะครับก็ได้นะครับเดือนหนึ่งฉีดอยู่2เทื่อนะครับหรือ3เทื่อก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับพี่น้องว่ามีเวลาในการ ใส่ปุ๋ยบ่ในช่วง อายุมัน5 เดือนนะครับ แต่ว่าถ้าเพิ่นต้นใหญ่แล้วอายุ5 เดือนแล้วเนี่ยการใส่ปุ๋ยจะลำบากแบบใดนะครับ หัวมันเริ่มออกเบิดแล้วเด้ ออกเต็มเบิดแล้วนะครับผมเหลือแต่ว่าในช่วงที่5 เดือนเนี่ยเขาจะใส่ปุ๋ยแบบใด แต่ว่านะครับสูตรของผมเนี่ย ผมจะเน้นเป็นปุ๋ย น้ำนะครับเป็นปุ๋ยน้ำเป็นฮอร์โมนระเบิดหัวซะส่วนใหญ่นะครับผม ถ้าเป็นปุ๋ยเกล็ดเนี่ยปุ๋ยน้ำเนี่ยเขามาผสมละลายน้ำฉีดนี่ก็ ขาดบ่ได้ก็คือโพแทสเซียม ปุ๋ยโพแทสเซียมกับ 0060 นะครับอีกชื่อหนึ่งนะครับ ปุ๋ยสูตร 0060 แต่ในรูปแบบปุ๋ยเกล็ดนะครับผมนำมาละลายน้ำฉีดนะครับจะสะดวกสำบายกว่านะครับผม เอามาผสมนะครับบ่ว่าจะเป็นสูตร 15 หรือ 15 15 35จังซี่ก็ได้นะครับผมนำมาผสม ถ้า5 เดือนแล้วนะครับใส่1ต่อ1ไปเลยนะครับพี่น้องใส่1ต่อ1ไปเลยนะครับตัวท้ายเน้นตัวท้ายเป็นหลักนะครับผมตัวหน้ากับตัวกลางนะครับบ่สูงหลายกับบ่เป็นหยังนะครับแต่ว่าเน้นตัวท้ายนะครับหรือจะอาจจะเป็น15 15 35 บวก ผสมกับ 0060จังซี่นะครับ แต่ว่ากระถิ่มบ่ได้นะครับตัวหน้ากับตัวกลางนะครับก็ขอให้มีแน่นะครับมันจะได้บำรุงนะ มันเข้าไปพร้อมนะครับผมอายุมัน5 เดือน ถ้าเป็นการหยอดนะครับหยอดนี่จะเน้นให้ใส่ปุ๋ยยูเรียนะครับยูเรียผสมกับ 0060 นะครับผม จะใส่2ต่อ1ก็ได้ จะใส่ยูเรีย1ส่วน แล้วก็ใส่ 0060 2ส่วนจังซี่ก็ได้นะครับหรือจะใส่แบบ1ต่อ1ไปเลยก็ได้นะครับผม ขึ้นอยู่กับพี่น้องนะครับสะดวกในการใส่ผสมนะครับเพราะว่าช่วงนี้ก็ เน้นนะครับ เน้นโพแทสเซียมนะครับ เน้นโพแทสเซียมเพื่อระเบิดหัวมันนะครับผมในช่วงนี้มันลงหัวเบิดแล้วนะครับเตรียมระเบิดหัวมันนะครับเตรียมระเบิดหัวมัน เห็ดหัวมันใหญ่น้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงแต่ว่าถ้าพี่น้องบ่สะดวกในการใส่ปุ๋ยเม็ดนะครับผมจะแนะนำให้เป็นปุ๋ยน้ำปุ๋ยเกล็ดนะครับผมปุ๋ยน้ำปุ๋ยเกล็ดเฮามาละลายน้ำแล้วก็ฉีดได้นะครับฉีดได้ตาม ความต้องการของเฮานะครับอย่างน้อยๆนะครับอย่างน้อยๆนะครับให้ฉีดเดือนละ2เทื่อเด้อพี่น้องเด้อฉีดไปเรื่อยๆนะครับผมฉีดไปเรื่อยๆฉีดใส่ใบหรือโค่นเงานะครับผมฉีดใส่ใบหรือโค่นเงาเพราะว่าในช่วงนี้มันออกหัวเบิดแล้วนะครับมันเป็นหัวเบิดแล้วมันขึ้นอยู่กับพี่น้องว่าพี่น้องที่ดูฉีดซ้ำใดบาทนี้นะครับผมหลังจากพี่น้องที่ดูแลบำรุงใส่ปุ๋ยเม็ดว่าจะเป็นปุ๋ยฮอร์โมนฉีดมานะครับจนอายุครบ5เดือนแล้วครบ5เดือนแล้วปุ๊บนะครับการใส่ปุ๋ยนะครับส่วนใหญ่จะเน้นเป็นโพแทสเซียมนะครับ ปุ๋ยโพแทสเซียมก็คือปุ๋ย0060ปุ๋ยระเบิดหัวมันนะครับผมปุ๋ยระเบิดหัวมันเฮ็ดจังใดให้หัวมัน ขยายโตได้ดีหัวมันใหญ่ฉีดเข้าไปให้มันเนี่ยนำลำเลียงไป สร้างแป้งนะครับสร้างแป้งเฮ็ดให้แป้งแป้งเยอะนะครับน้ำหนักดีนะครับน้ำหนักดีหัวมันใหญ่นะครับได้ครบทั้ง3อย่างเลยนะครับผม เฮ็ดจังใดก็สร้างนะครับแต่ว่าให้พี่น้องนะครับ ให้ใส่ในช่วงนี้นะครับในช่วงอายุมันนี่5เดือนแล้วนะครับเน้นโพแทสเซียมครับพี่น้องบ่ว่าจะเป็นปุ๋ยเม็ด บ่ว่าจะเป็น ปุ๋ย นำมาฉีดนะครับผมปุ๋ยที่นำมาฉีดเป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับให้มีผสม0060นำนะครับ ใส่สูตร15ผสม0060ก็ได้แต่ว่าถ้าใส่ซุ่มนี้แล้วนะครับ มันจะบ่ได้งามได้บาดนี้นะครับ บ่เน้นงามนะครับบาดนี้คือเน้นลงหัว นะครับเน้นลงหัวเฮ็ดให้หัวมันใหญ่นะครับเฮาบ่ต้องการให้มันงามแล้วตอนนี้นะครับถ้ามันใส่0060แล้วใบจะเริ่มร่วงนะครับผมใบจะเริ่มร่วงอย่าไปตกใจนะครับ มันจะบ่ขึ้นต้นนะครับใบจะเริ่มร่วง เพิ่นจะไปเลี้ยงหัวบาดนี้ในช่วงนี้จะไปเลี้ยงหัวนะครับเลี้ยงหัวเฮ็ดให้หัวมันใหญ่นะครับหัวมันขยายโตได้ดีนะครับไปสร้างแป้งเพราะว่าในช่วงนี้คือมันต้องการ ความต้องการของมันนี่คือเฮ็ดจังได๋ก็สร้างเพิ่นจะหาออกหาโพแทสเซียมนะครับหรือว่า ปุ๋ย0060นี่แหละมา เลี้ยงหัวนะครับมาเลี้ยงหัวสร้างแป้งเฮ็ดให้หัวใหญ่น้ำหนักดีเปอร์เซ็นต์แป้งสูงผู้ใดฉีดดูฉีดนะครับ อย่างน้อยๆเดือนหนึ่ง15 วันต่อครั้งนะครับเดือนหนึ่งฉีดหรือ2เทื่อนะครับแต่ว่าถ้าผู้ใดขยันฉีดนะครับทุก10 วันฉีด1ครั้งทุก10 วันฉีด1ครั้งแห้งดีครับพี่น้อง แห้งดีนะครับผู้ใดดูฉีดหัวมันเขาก็จะ ได้หลายนะครับได้หลายเฮ็ดให้ผลผลิตเฮาเพิ่มมากขึ้นนะครับในช่วง5 เดือนเด้อพี่น้องเด้อบำรุงแบบนี้แหละครับวิธีการบำรุงนะครับถ้าหยอดยากนะครับ จะเน้นเป็นปุ๋ยฉีดซะหลายกว่านะครับพี่น้องเน้นเป็นปุ๋ยฉีดเด้อนะครับปุ๋ยน้ำฉีดมันจะง่ายนะครับฉีดไปเลยนะครับบ่ต้องห่วงว่ามัน จะบ่ถึกนะครับถึกแน่นอนครับฉีดไปทางไหนก็ถึกนะครับในช่วงนี้ใบออกหลายต้นสูงนะครับฉีดไปเลยนะครับทางไปเลยบึมบึมไปเลยนะครับผสมแล้วก็ฉีดไล่ฉีดไปเลยนะครับ ดูฉีดหัวมันเท่ากับได้ หัวมันเท่ากับใหญ่นะครับเปอร์เซ็นต์แป้งก็สูงในช่วงนี้บำรุงไปเรื่อยๆครับช่วงมัน5 เดือนนะครับมัน5 เดือน6 เดือนเนี่ยฉีดคือผมเบาแหละครับเพราะว่า มันจะเฮ็ดง่ายนะครับมันจะง่ายในการใส่ปุ๋ยนะครับมันจะง่ายในการใส่ปุ๋ยของเฮานะครับ แล้วก็เฮาดูแลรักษาได้ง่ายขึ้นแต่ว่าถ้าเฮาเป็นการหยอดเฮาก็ต้องระมัดระวังใน ว่านะครับอุปกรณ์ที่เฮานำมาหยอดมันหยอดเม็ดปุ๋ยเนี่ยเป็นลักษณะใดเป็นจอบเป็นเสียมนะครับระวัง อย่าให้ไปโดนหัวมันนะครับอย่าให้ไปโดนหัวมันช่วงนี้หัวมันออกเต็มลำแล้วนะครับออกเต็มคู่ขั้นแล้วนะครับในช่วงนี้นะ แต่ว่าถ้าเฮาใส่เป็นปุ๋ยฉีดจะดีกว่าจะเหมาะสมกว่าในช่วงนี้เพราะว่าจะบ่ได้ไป ถือ หัวมันนะครับจะบ่ได้ไปถือหัวมันแต่เฮาฉีด ไปเลยนะครับ เป็นฮอร์โมนระเบิดหัวนะครับหัวมันนะครับสามารถนำมาผสมใส่ปุ๋ยอีกก็ได้นะครับมันนำมาผสมใส่0060ฉีดเพิ่มเข้าไปอีกก็ได้นะครับ ปุ๋ยระเบิดหัวมันนะครับเป็นฮอร์โมนระเบิดหัวมันที่เฮาซื้อตามท้องตลาดได้นะครับผม ก็มีอยู่ประมาณเท่านี้นะครับผมอายุมัน5 เดือนแนะนำให้ฉีดเป็นปุ๋ยน้ำเป็นฮอร์โมนระเบิดหัวซะดีกว่านะครับผมมันจึงจะบ่เฮ็ดในหัวมันเฮาเนี่ยเสียหายนะครับผมผู้ใดฟังแล้วนะครับมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจทั้งช่องนะครับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงซ้ำนี้ครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ